สวัสดีครับผมนายเขมชาติ คำเดชครับเลขที่4จาก P1 นะครับจะมาที่3ทางนะครับ ตอนใส่ไม่ต้องตกเลย ออกจาก3ทางนะครับมาที่ P ของวาล์ว3/2ครับ ออกจาก3ทาง มาที่ P ของวาล์ว5/2นะครับ แล้วก็ A ของวาล์ว3/2นะครับมาที่ Z ของ5/2นะครับ แล้วจาก A นะครับของวาล์ว3/2นะครับไปที่กระบอกสูบ แล้วก็จาก B นะครับ ของวาล์ว5/2ครับมาที่กระบอกสูบครับ เมื่อกดสวิตช์นะครับ น้องใส่เนี่ย เมื่อกดสวิตช์นะครับ R ลมจาก R1 นะครับจะไปที่ R2 ของวาล์ว5/2นะครับทำให้กระบอกสูบดันออกนะครับ เมื่อปล่อยสวิตช์นะครับลมจาก R2 นะครับจะไหลกลับไปที่ R1 ครับทำให้กระบอกสูบดันกลับ ของ